สวัสดีค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อยในการทำคลิป กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
Crafts by namonnoy สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เรามาถักโมทีฟแบบนี้กันนะคะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในคลิปนี้นะคะ ไหมซัมเมอร์ซอฟท์เบอร์ 16 ค่ะ เข็มโครเชต์เบอร์ 4 ขนาด 1.25 มิลค่ะ กรรไกรสำหรับตัดไหมค่ะ และเข็มไว้เย็บเก็บปลายไหมนะคะ อ้อ ยังมีอีกอย่าง สายวัดนะคะ ไว้วัดชิ้นงานค่ะ เราจะเริ่มต้นงานด้วยการถักขอดนะคะ โดยการเริ่มต้นจากโซ่3จากนั้น แทงหัวเข็มลงที่โซ่หลักแรก ควักไหมขึ้นมานะคะ แล้ว X จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไป เราจะหันหัวเข็มมาที่โซ่หลักที่3และหลักที่2ด้วยเกี่ยวไหมเพียงเส้นเดียวนะคะ แล้วเกี่ยวโซ่หลักที่2ค่ะ จากนั้นดึงเกี่ยวไหมลอดผ่านทั้งสองห่วงนะคะ แล้วถัก X ต่อไปพลิกมาอีกด้าน แทงหัวเข็มนะคะ ผ่านสองห่วง แบบนี้นะคะ แล้วเกี่ยวไหมลอดผ่าน ถัก X พลิกมาอีกด้านค่ะ จะเห็น2ห่วงนะคะ เราก็ แทงหัวเข็มลงไปลอดผ่านแบบนี้ เกี่ยวไหมลอดผ่านทั้งสองห่วง X เรา จะทำการ ถักขอดนะคะ แบบนี้ไปเรื่อยๆ จนได้ความยาวเท่ากับ 16 เซนค่ะ นี่นะคะลักษณะของขอด เดี๋ยวเราจะถัก ไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวได้ความยาวที่ต้องการแล้วเราจะกลับมาดูอีกครั้งนะคะ เมื่อเราได้ ความยาวนะคะ มาวัดความยาวได้เท่ากับ 16 เซนแล้วนะคะ ต่อไป แทงหัวเข็มนะคะ ลงบนหลักถัดไปนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทำทั้งหมด 10 ห่วงค่ะ 10 ครั้งนะคะ เมื่อได้ครบ10ครั้งแล้วนะคะ เกี่ยวไหม ดึงลอดผ่านทุกห่วงเลยนะคะ แล้ว ควักไหมลอดผ่านแบบนี้นะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ต่อไป แทงหัวเข็มลง หลักถัดไปนะคะ แล้ว เกี่ยวไหมขึ้นมา 4 นำหัวเข็มออกจากห่วงนะคะ เหลือห่วงไว้ แล้ว หัวเข็มแทงลงที่ ด้านบนหัวตรงนี้นะคะ แทงทะลุผ่าน2ห่วงนี้นะคะ แล้ว เกี่ยวห่วงที่เราทำไว้นะคะ ดึงให้แน่น แล้วดึงลอดผ่านขึ้นมาถัก 4 แบบนี้นะคะ ต่อไป เราก็จะถัก 4 ไปเรื่อยๆค่ะ เราก็ ถัก 4 มาเรื่อยๆนะคะ จนเหลือ10หลักนะคะ แล้วทีนี้เราก็แทงหัวเข็ม ควักไหมขึ้นมานะคะ ทำทั้งหมด10ครั้ง มาได้ครบ10ครั้งแล้วเราก็ เกี่ยวไหมลอดผ่านทุกห่วงเลยค่ะ แล้ว รวบนะคะ ปลดหัวเข็มออกมานะคะแล้ว ย้อนกลับมา1หลักนะคะ 4จากนั้นนะคะแทงหัวเข็ม กลับมาแบบนี้พลิกด้านมา ตรงด้านนี้นะคะเราจะทิ้งห่วงไว้ แล้วแทงหัวเข็ม ให้ลอดผ่าน2ห่วงตรงนี้นะคะ บนด้านหัวตรงนี้แล้ว เกี่ยวไหม ดึงให้แน่นนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา จากนั้น 4 1ครั้ง พลิกกลับค่ะ โซ่หนึ่งนะคะ แล้วพลิกกลับ ก็จะได้ลักษณะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้ว โซ่หนึ่งแล้วนะคะ เรา หลักต่อไปเราจะถัก X เราจะถัก X ไปจนจบแถวเลยนะคะ เดี๋ยวถัก X ไปจนจบแถวเลยนะคะ เราถัก X มาจน จบแถวตรงนี้นะคะ เมื่อมาถึงจุดนี้แล้ว เราก็ทำการ C ลงที่หลักถัดไปค่ะ แล้ว ตัดไหมนะคะ เหลือปลายไว้เย็บเก็บชิ้นงานด้วยค่ะ ก็ ตอนนี้ โมทีฟของเราก็ถักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ